สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะคะ เมื่อวานอูไม่ได้ บันทึกคลิปไว้นะคะ แต่วันนี้อูจะมาบันทึกวันอังคารนะคะ เมื่อวานเดี๋ยวเรามาดูว่า จะติดลบอยู่เท่าไหร่นะคะ เมื่อวานเราเทรดติดลบอยู่ 25 เหรียญนะคะ แต่ก็ได้กำไรมาตอนตลาดอเมริกากลางคืนนะคะ แล้วก็ อันนี้คือเป็นกราฟที่เราเทรด ตอนเช้านะคะ ของวันอังคารตลาดญี่ปุ่นนะคะ ตอนเช้าเราก็จะเก็บอยู่ประมาณ เกือบ2 US นะคะ ตลาดญี่ปุ่น แล้วก็มาเก็บตอน9โมงอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ดูกราฟนะคะ เราจะใช้ แนวต้านในการ sell แล้วก็ buy ในแนวรับเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ไปซื้อ buy ตอนแนวต้านนะคะ ยังไงเราก็จะ รอกราฟที่ชัวร์นะคะ ถึงจะเข้าออเดอร์ อันนี้คือเรา sell อยู่ 3 ไม้ นะคะ ก็คือเป็นไม้ 0.01 0.03 แล้วก็ 0.05 นะคะ ก็ sell ตามล็อตของไม้ไปนะคะ อยากให้ดูกราฟกัน นี่คือกำไรที่เราได้วันอังคารนะคะ 8.7 US ตอน 9 โมงนะคะ เดี๋ยวดูกันเลยว่า กำไรก็ได้เรื่อยๆ ถ้าเราไม่โลภนะคะ Forex อย่างเดียวอย่าโลภนะคะ ขอให้มีพอร์ตใหญ่ๆก่อนแล้วถึงค่อย วางระเบิดเลยค่ะ 1.0 คือ ถ้ามีพอร์ตโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูจุดที่อู้ซื้อนะคะ นี่ค่ะ เข้าซื้อ sell นะคะ แล้วก็ได้กำไรปิดออเดอร์ไป มี 3 จุดที่อู้เข้าซื้อนะคะ เราต้องดูตามเทรนนะคะ ถ้าเทรนเป็นขาลงเราก็ต้องซื้อ sell อย่างเดียวนะคะ เราจะไม่สวน buy เด็ดขาดนะคะ เราต้องดูแรงด้วย ถ้าแรงมัน sell เยอะ เราก็ควรไม่สวน buy ค่ะ sell ลงมาจะได้เปรียบกว่า นี่ค่ะ อู้ sell ไป 3 ไม้นะคะ
แม่ อันนี้เป็นของใครเนี่ย นี่ มีแต่ลูกอม
จ้ะ กินไม่ได้ค่ะให้หมาไปนะ
ฮะ มันบูดแล้วเหรอ ไม่
ค่ะ เนี่ยจาก 80 นะคะ มาเป็น 98 US นะคะ
เก็บ
เดี๋ยวเราอยู่อีก 2 US นะคะ
กินได้
จะได้ 100 US แล้ว คือปั้นพอร์ตเล็กๆไปเรื่อยๆนะคะ เราทำกำไรได้ทุกวันนะคะ ไม่ต้องกลัว
แม่
อย่าเอาความโลภ หาเงินนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้ แต่เรายังมีความโลภอยู่
แม่
ยังไงเราก็จะ นี่ค่ะ 3 จุดที่อู้เข้านะคะ อู้จะเข้าเก็บสั้นมาก อู้กลัว อู้ก็จะเก็บสั้น บางคนเขาจะถือยาวนะคะ มา TP ที่ข้างล่างเลย 1718 นะคะ แต่อู้ก็คือเก็บสั้น อู้ก็จะได้กำไรน้อย แต่ก็เราก็พอใจกำไรแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ นี่ค่ะ 8.7 US ของวันอังคารนะคะ ที่อู้เทรดมาวันนี้
แม่ไม่ฟังเต็มเลยใช่ไหม